เหนื่อยกันหรือยังเหนื่อยกันหรือยัง
เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง LYKN เหนื่อย
ก็
พักแป๊บหนึ่ง
เป็นไงกันบ้างครับกับเพลงอืมๆแล้วก็น็อกน็อกของพี่ณนนท์ของเรานั่นเองนะฮะ
ความพิเศษของเพลงเพลงสุดท้ายเนี่ยเพลงน็อกน็อกเนี่ย
อ่า ครับผม
เพราะว่าไม่ใช่มีแค่เอ่อดาราแล้วก็ศิลปินคนเก่งของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี อย่างพี่ณนนท์แล้วครับผม
โอ้โห
ยังมี ศิลปินสาวสุดสวย
มา featuring ด้วย
ใครอะเลโก้
เฮ้ยวันนี้วันนี้เขามา
โอ้วันนี้ก็มาด้วยนะ อย่าบอกนะ
อ่าแกอย่าบอกนะ
ตอบตอบพร้อมกันปะตอบพร้อมกันปะ
ถ้าถ้าเอ้ยเราไม่ได้บีบด้วยถ้าไม่ตรงนี้ตกมงเลยนะ
ถ้าไม่ตรงก็ขอโทษด้วยนะครับพี่
เอาเอาให้บอกครับ
ใกล้ขนาดนี้ละ
มา มา สามสองหนึ่ง
อ่า
เราให้ให้ทุกคนพูดจะได้พร้อมกันถูกแล้ว
ให้คนดูตอบ ดีละเมื่อกี้ผมเกือบหลุดละ
เก่งแล้วเก่งแล้ว ครับผมก็เหมือนที่บอกไปเพลงน้องๆเป็นเพลงของพี่สามหนอพี่ณนนท์สุดหล่อคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือมีพี่โจลินด้วย
ใช่
นะครับแต่มีใครเราดูโฟอีฟหรือเปล่า
เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ดู LYKN ไปก่อนเนาะ
ดูได้แค่ก่อนเนาะ นะครับ มาเรามาจริงๆเราเต้นกันไปเยอะแล้วนะครับเรา มาเบรกอารมณ์ดาวๆกันดีกว่า
นี่
อันนี้คือ เดี๋ยวๆอันนี้คือทุกคนเป็นแฟนคลับขาใหม่หรือเปล่าครับเนี่ยทำไมมีแบบ
เจอตอนประถมเจอตอนมัธยมหรือเจอตอนวัยทำงานครับก็ผมคิดว่าทุกคนน่าจะ
อ่า
ประสบกันมาบ้างนิดนึง
ครับผมเดี๋ยวน้องวิลเลียมจะเล่าต่อเขาว่าเพลงนี้เป็นเพลงอะไร
ทุกคนเคยมีรักแรกกันไหมครับ คือรัก คือรักแรกอ่ะมันลืมยากไง
เออ
มันทำไงก็ทำไม่ลืมอ่ะ
ไม่ลืมอ่ะ
ทำไม่ลืมคือเข้าใจไหมว่าแบบ
มันเป็นคนแรกด้วย
เวลาเราไปแบบว่าเออห้างสรรพสินค้าต่างๆก็แบบว่าเห็นของที่เขาชอบแล้วแบบโอ้คิดถึงรักแรกของเราจังเลยอะ
โอ้โห
อินเหมือนมีจริง
วิลเลียมไม่เอาไม่เข้าไม่เอา
แต่ถ้าทุกคนในนี้ยังไม่มีรักแรกนี่ขอ LYKN เป็นรักแรกของคุณได้ไหมครับ
โอ้โหคมคมเฮ้ยคุณ
จับมือ
เฮ้ยคุณนุ้ยคุณต้องไปคลิปเหรอ
เฮ้ยใช่ไหม
วันนี้มาว่ะ
โอ้โห สวัสดีครับผมตุ้ย LYKN
สุดยอดเลยคุณตุ้ย
ครับผม
ไม่แต่แต่ผมเคยได้ยินคนกล่าวไว้ว่าอะไรรู้ป่ะ
เฮ้ย ทุกคนตั้งใจฟังนะครับอันนี้
เกี่ยวกับรักแรก
มาไหนเราขอขอฟังใกล้ๆเลย
ไม่มาตั้งใจฟังอะทุกคนฟังนะครับคือผมเคยได้ยินคนกล่าวไว้ว่า รักแรกมันลืมยาก
อ่า
เออ
ทันไหมทันไหม
ฉันฉันคงลืมยาก
เออ
แม้จะนานเท่าไหร่ ไม่มีวัน
ไม่เล่นให้จบเพลงเลย
อ๋อ
อีกนิดจะจบเพลงแล้วนะต้องร้องไหม
อ๋ออันนี้เนื้อเพลงเหรอ
ผม ผมว่าคนที่บอกพี่นาคือพี่นนทนนท์ผมว่า น่าจะใช่
อันนี้เป็นการ spoil นิดนึงอ่า
เฮ้ยแต่ถ้าคุณพูดคำว่า spoil มาแบบนี้ผมจะใบ้ให้อีกนิดนึงแล้วว่าเพลงต่อไปของเราเนี่ย
อ่าใบใบไปหน่อยใบไปหน่อย
ทุกคนนะฮะโอ้โหอะไรขอพูดก่อน
เมื่อกี้คุณใบชื่อนักร้องไปแล้วนะ
คือผมบอกเลยว่าเพลงต่อไปของเราเนี่ยเราเคยทำ cover ไปแล้วด้วย
อ๋อ
ในช่อง YouTube ช่องดีช่องเดิมเพิ่มเติมคือ
ช่องอะไรครับทุกคน
Riser Music
โอ้โหใส่ชุดเทาแล้วไปอยู่คู่กันเลยนะ
<laughs> นั่นแหละครับ ก็อีกครั้งหนึงก็ฝากด้วยนะครับ
อ่า
ด้วยครับผมงั้นทุกคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
ตอนนี้LYKN หายเหนื่อยแล้วเนาะ
ไป
ครับผม
หายเหนื่อยแล้วเนาะ หายแล้วครับ งั้นก็ไป standby ที่ขาไมค์กันเลยครับ
เริ่มเลยนะ